สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่กันที่เรื่องเดิมนะคะก็คือเรื่องการคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัด 2.6 ต่อจากเมื่อวานนะคะ ก็วันนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะไปที่หน้า 75 ค่ะเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปที่หน้า 75 แล้วนักเรียนก็จะเจอกับแบบฝึกหัด 2.6 เหมือนเดิมนะคะแต่อยู่ในส่วนของข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ข้อ 11 และข้อ 12 นะคะ วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนส่งแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ก็คือหน้า 75 เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปเขียนชื่อชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะครูจะได้ให้คะแนนถูกคนเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มส่งงานนะคะเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้เหมือนเดิม โอเคพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะการคูณจำนวนนับกับทศนิยมแบบฝึกหัดนี้เราใช้วิธีการที่ เราจะเอาตัวที่มีตำแหน่งเยอะกว่าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะเราตัวที่มันน้อยกว่าไปเป็น ตัวคูณเนาะ โอเคมาดูที่ข้อที่7เดี๋ยววันนี้ครูจะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อน2ข้อเหมือนเดิมนะคะก็คือข้อ7กับข้อ8แล้วนักเรียนก็ทำ ข้อ9ข้อ10ข้อ11และข้อ12นะคะ ข้อที่7วันนี้นะคะเราไม่ต้องเขียนวิธีทำก็ได้วันนี้จะได้ง่ายขึ้นเนาะจะได้เร็วและสะดวกขึ้นกับนักเรียนเนาะ ข้อ7โจทย์ก็คือ 1.57 คูณ 43 ใช่ไหมคะ 1.57 คูณ 43 นักเรียนสามารถ เขียนแค่วิธีทำหรือไม่เขียนก็ได้นะคะเพื่อให้ เป็นระเบียบเดี๋ยวครูจะเขียนแค่วิธีทำแต่จะไม่ลอกโจทย์ลงมาเนาะครูจะใช้วิธีการตั้งเลย ตั้งหาคำตอบเลยเนาะ คือเอา 1.57 เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ 1.57 เป็นตัวตั้งเห็นไหม 1.57 เป็นตัวตั้งคูณกับ 43ทีนี้ก็จับคูณกันปกติเลยค่ะ3คูณ7เป็นเท่าไหร่คะเป็น21ใช่ไหมคะใส่1ทด2 3 5 15กับ ทด2ตัวนี้บวกกันได้17ก็ใส่7ทด1 3 1เป็น3กับทด1เป็น4จำได้ไหมที่ครูบอกว่า ถ้าจำนวนนับไปคูณกับทศนิยม1ตำแหน่งคำตอบก็จะได้ทศนิยม1ตำแหน่ง ข้อนี้จำนวนนับคูณกับทศนิยม2ตำแหน่งคำตอบก็ต้องได้2ตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็ใส่จุดไว้ตรงนี้ ทีนี้มาที่ตัวถัดมา4คูณ7ได้เท่าไหร่คะ4 7เป็น28ใช่ไหมคะก็ใส่8ทด2ตรงนี้ก็เป็น0เนาะ ทีนี้4 5เท่าไหร่คะ4 5เป็น20บวกกับ2เมื่อกี้ก็เป็น22ใช่ไหมคะก็ใส่2ทด2ใส่2ไว้แล้วก็ทด2ไว้ข้างบนทีนี้4 1เป็น4กับทด2เป็น5เป็น6เป็น6ใส่6ลงมา อันนี้ทศนิยม2ตำแหน่ง ทีนี้จับบวกกันค่ะ2อันนี้บวกกัน1บวก0ได้1 7บวก8เป็น15ใส่5ทด1 4บวก2เป็น6กับทด1เป็น7อันนี้6ดึงลงมา คำตอบข้อนี้จำนวนนับคูณกับทศนิยม2ตำแหน่งคำตอบก็ต้องเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนับมา2ตัว ใส่จุดตรงนี้ เสร็จแล้วค่ะ ข้อ7ตอบ67.51เสร็จแล้วค่ะข้อ7ทีนี้ไปที่ข้อที่8ค่ะทีนี้ข้อที่8นะคะ ปึ๊บ ข้อที่8 26คูณกับ 0.09 ใช่ไหมคะทีนี้เราเอา26ตั้งเลยค่ะข้อนี้แป๊บนึงนะคะ26ตั้งไปเลยค่ะ26คูณ 0.09 อ้าวเมื่อตอนนั้นครูเคยบอกว่าให้เอาตัวที่มันเยอะกว่าตั้ง ไม่ใช่หรอแล้วทำไมครูเอา26ตั้งใช่ไหม นักเรียนก็จะสงสัยแบบนี้ ในส่วนของข้อนี้นะคะ0มันคูณอะไรมันก็ได้0อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเอามันมาไว้ข้างล่างนะคะเราก็จะได้ คูณง่ายขึ้นโดยการใช้9ไปคูณกับ26แค่นั้นเองค่ะ ก็จะ9คูณ6ได้เท่าไหร่คะ 9 6 54 ใช่ไหมใส่ 4 ทด 5 9 2 18 บวกกับ 5 เป็น 23 ใช่ไหมคะ 23 ทีนี้ 0 มันคูณกับอะไรก็ได้ 0 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปเอามาคูณให้เสียเวลาเนาะข้อนี้เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ข้อนี้นะคะ จากที่ผ่านมาจำได้ไหม จำนวนนับคูณกับทศนิยม 2 ตำแหน่งคำตอบก็เป็น 2 ตำแหน่งใช่ไหมคะนับมา 2 ตัว คำตอบของข้อนี้ก็คือ 2.34 นั่นเองค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคะนักเรียนง่ายๆใช่ไหม ทีนี้ให้นักเรียนทำต่อนะคะ ข้อ 9 ข้อ 10 ข้อ 11 และข้อ 12 ทำเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนชื่อชั้นเลขที่เขียนใส่ตรงนี้ข้างบนนี้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นของนักเรียนแล้วแบบฝึกหัดเล่มนี้ นักเรียนสามารถแสดงความเป็นเจ้าของได้เนาะทีนี้นักเรียนก็ถ่ายรูปไปส่งลงในกลุ่มไลน์ของเราเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ